สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเชอกับลูกสาวเนาะค่ะ สิพาไปชมบรรยากาศการรับวัคซีนของเด็ก 5-12 ปีเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็จัดอยู่เซ็นทรัลเนาะค่ะ ชั้น 5 ขอนแก่นเนาะค่ะ ก็เลยสิถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พอดีก็ครบกำหนดแล้วเนาะค่ะ ครบกำหนดมื้อแล้วเนาะ คุณครูก็สิพาเด็กน้อยไปนั่ง พาเข้าไปเนาะ ผู้ปกครองก็หลาย เด็กน้อยก็หลายค่ะ แบบแหย่กันคักเนาะ คุณแม่ก็ได้นั่งท่าอยู่หม้องนี้เนาะค่ะ อันเด็กน้อยแน่ๆเนาะค่ะ ตัวน้อยๆ อนุบาล 1 อนุบาล 2 เนาะ ก็บ่ไห้เก่งคัก เป็นตาสะออนลูกเขาเจ้าคัก เห็นบ่ค่ะ ตัวน้อยๆเนาะค่ะ คุณครูพาไปก็ไป ผู้ปกครองนี่คือบ่ได้เข้าไปเนาะค่ะ นั่งท่าอยู่โซนนี้เนาะค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ คุณแม่ก็คอก็สิเป็นนกกระเรียงเนาะค่ะ ยืดชะโงกหน้าเบิ่งลูกเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะสิเป็นมุมนี้เนาะ เขาเจ้าก็สิพาเข้าไป คุณครูก็สิพาเข้าไป แบบเขาบ่ให้ผู้ปกครองเข้าไปเลยเนาะค่ะ มีแต่คนเก่งๆ ลูกเพิ่นน่ะนะคะ ก็เลยว่าพามาชมเบิ่งเนาะค่ะ ก็โดนเติบอยู่ค่ะ เพิ่นก็จัดระเบียบ มันหลายโรงเรียนเนาะ แบบว่าเข็มแรกเนาะค่ะ ไฟเซอร์ฝาสีส้มเนาะ ฉีด 1/3 ของผู้ใหญ่เนาะค่ะ ตอนแรกสาวเชอก็บ่กล้าให้ลูกฉีดเด้ บัดนี้ก็เลยไปเบิ่งคลิปของหมอ หมอ ขออนุญาตเอ่ยเนาะ หมอของขวัญเนาะค่ะ เพราะบังเอิญเลยมื้อนั้นน่ะ ไปเจอคลิปเนาะ เพิ่นก็บอกดีเด้ เพิ่นก็ว่าลูกลาวนี่ 7 ขวบ อายุ 7 ขวบก็สิให้ลูกไปฉีดคือกันไฟเซอร์ คันสมมุติว่าติดโควิดมา มันก็จะบ่ลงปอดเนาะ ก็เลย โอ้ย เทิงแบบเทิงย้านลูกตายเนาะค่ะ แบบปวดหัวบักคักเลยเนาะ โทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้ ถามเพิ่นว่าสิให้ลูกเจ้าฉีดบ่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ ก็แบบเป็นบุญคักเนาะค่ะ อันได้ไปเบิ่งคลิปนั้นเนาะ แล้วก็ก่อนไปก็ภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง ว่าขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่ามีอิหยังเนาะค่ะ บ่อยากให้เกิดกับลูกเจ้าของเนาะค่ะ กว่าจะเลี้ยงลูกใหญ่มาเนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้านะลูกเขาเจ้าตัวน้อยๆหนึ่ง เขาเจ้าก็แบบให้ลูกเพิ่นไปฉีดเนาะ ก็เก่งคักค่ะ เด็กน้อยๆหนึ่งเนาะ น้อยๆหนึ่งเนาะ นึกว่าลูกเจ้าของน้อยแล้ว มีลูกเขาเจ้าน้อยกว่าอีกเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาบอกให้ฟังเนาะค่ะ ว่าคันเกิดเฮาเป็นจั่งซี้เนาะ มันก็บ่ลงปอดเนาะ ก็สิคือผู้ใหญ่นี่แหละเนาะค่ะ ฝาสีส้มเนาะ ฉีด 1/3 ของผู้ใหญ่เนาะ ฝาสีส้มเนาะค่ะ ไฟเซอร์เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยไปเห็นเนาะ ก็เลยบังเอิญไปเจอนั่นนะคะ ก็เลยตัดสินใจ เออ ฉีดก็ฉีดเนาะ มืดฟ้ามัวดินเลยเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยค่ะ คุณแม่ก็ชะโงก เขาก็บ่ให้เข้าไป คิดเบิ่ง อันนี้เป็นหม่องนั่งท่าของผู้ปกครองเนาะค่ะ หลายคักค่ะ ยืนก็หลายเนาะ นั่งก็หลายเนาะค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ชมเนาะ ก็เป็นคือจั่งของผู้ใหญ่ล่ะค่ะ คล้ายๆของผู้ใหญ่เนาะค่ะ ไคแน่เพิ่นพาไปอยู่เซ็นทรัล มีแอร์ มีอิหยังเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลูกออกมาแล้วเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายตอนลูกออกมา ก็เลยพาไปปลอบใจเนาะค่ะพี่น้อง กินไอติม ไปกินน้ำให้หล่อนสบายใจ หล่อนก็ว่า บ่เจ็บค่ะ หนูไม่ร้องไห้เลย เพิ่นว่านะ หนูเก่งไหม เพิ่นว่า เลยพาลาวไปปลอบใจกินไอติม กินน้ำหวานเนาะค่ะ แล้วก็พาไปเล่นของเล่น เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นของเล่นเนาะค่ะ <laughs> ยังบ่จบเนาะค่ะ คลิปนี้ยังไม่จบเนาะ พาหล่อนไปเปิดใจ ไปเปิดใจ <laughs> ไปทำใจ <laughs> เบิดหลายค่ะ คุณแม่ก็ซิมเนาะค่ะ ขอบคุณเนาะค่ะที่มาให้กำลังใจกันเนาะ คลิปหน้าเป็นรางวัลปลอบใจของเด็กเก่งนะคะ ของเด็กดีนะคะ นี่ ขอบพระคุณนะคะพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวเชอกับลูกสาวเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย